ทับทิมของผม คืนนี้ผมจะฝันถึงนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ฝันดีนะทับทิม ปวดฉี่ไหม ปวดฉี่ไม่ไหวละ เอา ไม่ฉี่ไม่ออกอ่ะ เอ้า ไม่เปียกอ่ะ ฝันไปเหรอเนี่ย เปียกเลย โอ๊ย ใครมาวะ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณทับทิม มาได้ยังไงครับ
นี่เป็นรางวัลสำหรับแฟนคลับค่ะที่จะให้ไอดอลมาเที่ยวที่บ้านได้1 วัน
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
มีสิ ขอเข้าไปได้ไหมคะข้างนอกร้อนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้เชิญครับเชิญข้างในก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ คุณบี้คะอยากได้รูปจังเลยอ่ะถ่ายให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ครับผม
นี่ค่ะ เอาแบบเต็มตัวเลยนะคะ
โอเคครับ
เต็มตัวนะคะ
<laughs> นี่ครับผมยิ้มเลยครับยิ้มเลย โอเค เฮ้ย โอ้ย ตื่นขึ้นมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ เออ โอ้ย
บี้ กินข้าวกัน ฝีมือทับทิมเอง
โอ้ยขอบคุณครับ
กินเลย อร่อยเปล่า
อืม อร่อยครับ
กินเยอะๆนะ ไม่เป็นไรเจ็บคอเหรอเดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะ กินน้ำก่อน
ไม่เป็นไรไม่ใช่เดี๋ยวฉีดละ
อิ่มมากเลย มาเดี๋ยวเราไปเก็บจานให้
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผมไปเก็บให้เองครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย ต้องระวังเดี๋ยวตก
โอ้
นี่ทาโร่ ทับทิมเคยเล่นแบบ มันเอามาผูกกันไหม
เคยตอนเด็กๆไง
ลองเล่นอีกครั้งไหม
ได้มาเดี๋ยวช่วยมัด
นี่เสร็จแล้ว นี่ทับทิมกินด้านนี้
I've been all around the world.
โอ้ย อีคุณแผน เห่าทำไมเนี่ยไปนอน คุณแผนเห่าอะไร โอ้ หยุดเห่า โอ้ยทำไมไม่หลับเนี่ย อ้าวคุณทับทิม มาทำอะไรที่นี่ครับ
ก็บอกแล้วไงว่าให้ไอดอลมาอยู่ที่บ้านหนึ่งวัน บี้มีเทียนไหมอะ
เทียนเอาไปทำอะไรครับ
ก็จะเอามาเล่นอะไรสนุกสนุกสักหน่อยอะ
<laughs>
บี้ บี้ บี้ตื่นได้แล้วไปโรงเรียนมะเนี่ย
โอ๊ยแม่ จะมาปลุกผมทำไมเนี่ย
ก็วันนี้ต้องไปเรียนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวสายแล้วเนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
ไปอะไรวันนี้มันวันเสาร์
อ้าว ก็แม่นึกว่าวันศุกร์
โอ๊ย โอ้แม่ไปเลยไปเลยผมจะนอนต่อแล้วถ้าผมเจอเลขเด็ดผมไม่บอกแม่นะเนี่ย
โอ้ยนอนต่อเถอะบ่นแรงหนาแล้วโอ้
โอ้ โห ยังไงวะเนี่ยโอ้ ขัดจังหวะมาก ลืมเตะขอบเตียงนี่หว่า เฮ้ย ใครวะ
ทับทิมเอง
ทีมอะไรไม่ใช่ไปออกไป
นี่ไงทับทิมเองไง ทับทิมไงมาต่อกันดีกว่าเร็ว
เว้ยออกไป
เร็ว
ออกไป ควายหมีควาย ไอ้ ออกไปใครก็ได้ ปลุกที่ช่วยด้วยอ๋อปลุกด้วย